สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจิ๊บจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับนักดนตรีท่านหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นนักดนตรีสัญชาติญี่ปุ่นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็น่ารักมากๆเลย เพราะว่าเขานี้นะคะมีน้องชิสุอยู่หนึ่งตัว แต่ว่าจะอายุเท่าไหร่เพศไหน เดี๋ยวเราไปคุยกันกับเขาเลยค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ น่ารักจริงๆด้วย
ครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะพูดคุยกันกับคุณโนบุนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ วันนี้จะมีขนมนะคะ
อ๋อ
มาฝากเจ้าตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือขนมจากเจอไฮนะคะ
ครับ
มีหลายรสเลยนะคะ เป็นรสที่
อ๋อ
น้องหมาจะชอบมากนะคะ
ครับผม
มีขนมแล้วนะคะ น้องหมาก็ต้องทานอาหารด้วย
ครับ
อันนี้นะคะฮอทดอกบาร์จะบอกว่าน้องหมาของจิ๊บชอบมากเลยค่ะเจ้ารถถังนะคะ
โอ๊ย ครับ โคทาโร่
วันนี้เลย
มาขอเลยครับ <laughs>
พามาให้เจ้าตัวนี้ด้วย คุณโนบุคะตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ครับผม ชื่อโคทาโร่นะครับ
โคทาโร่นะคะต้องเป็นตัวผู้แน่นอน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะ จิ๊บอยากให้คุณโนบุแนะนำตัวกับคุณผู้ชม
ชื่อโนบุ มัตสึมุระนะครับ ก็เป็นคนเอ่อญี่ปุ่น
ค่ะ
เป็นนักดนตรีใน YouTube นะครับ <chuckles>
ค่ะ อืม อื ม จะบอกว่าคุณโนบุเนี่ยนะคะ โด่งดังมากๆ แล้วก็มีแฟนคลับค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปพูดคุยรายละเอียดกันต่อดีกว่าทางด้านบน
ครับ
นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตจูงโคทาโร่ได้ไหมเอ่ย
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
อันนี้ไปเลยนำทางกันเลยตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
โคทาโร่ไปเลยครับครับ
โอ้โห
อือฮึ
เพราะมากเลยค่ะ แล้วก็เห็นจากมือนี่คือพลิ้วมากๆสำหรับการเล่นกีตาร์แนวนี้เป็นการเล่นกีตาร์แบบไหนคะ
ขอบคุณครับ <chuckles> เป็นการเล่นกีตาร์คือใช้นิ้วดีดนะครับ ก็เลยเรียกว่า
ค่ะ
finger style แล้วก็เล่นทุกอย่างคนเดียวเป็นวงคนเดียว
ค่ะ อืม
ก็เล่นเมโลดี้มัน ตัวเบสคอร์ด
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งมีเสียง percussion ตบสายแล้วก็มีเสียง percussion ออกมา
อ่า ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเล่นก็สามารถเข้าไปดูคุณโนบุในคลิป YouTube ได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ามีโชว์อยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้เลยครับ ใช่ครับ
คุณโนบุทำคลิปมาแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ประมาณสองปีที่แล้วนะครับ
อืมแล้วสำหรับตอนนี้นี่ทำมาแล้วกี่คลิปคะ
อืม ประมาณสามสิบคลิป
สำหรับในความเห็นของคุณโนบุเองนะคะเวลาที่มาประเทศไทยแล้วรู้สึกประทับใจวัฒนธรรมไทยในเรื่องไหนบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ส่วนหนึ่งเรื่องโอเคคำนี้นะครับพี่กับน้อง
อื
อืมก็ได้ยินบ่อยใครๆก็เรียกกันใช่ไหมครับอืม
ม ค่ะ อืมใช่อย่างบางทีเราอาจจะเรียกว่าพี่โนบุ
ใช่น้องจิ๊บใช่ไหมครับอืม
ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถเรียกพี่เรียกน้องกันได้โดยที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน
ใช่ ใช่รู้สึกมันเป็นมิตร
อ๋อ ก็พูดถึงเรื่องคำว่าเพื่อนบ้านแหละวันนี้คุณโนบุเองก็มีเพื่อนบ้านตัวน้อยน่ารักน่ารักหนึ่งตัวเหมือนกันนี่
ครับ
นอนอยู่ตรงนี้ นะคะ
<laughs>
ชื่อโคทาโร่
ใช่ครับ
นะคะสำหรับสุนัขพันธุ์นี้เป็นสุนัขพันธุ์ชิสุ
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะสำหรับตอนแรกที่ได้น้องเขามาเนี่ยเล่าตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะว่าได้น้องเขามายังไง
อ่าประมาณสี่ปีกับครึ่งก่อนนะครับอ่าก็พอดีมีเพื่อนโทรมา ก็มีลูกมานะอยากได้ไหมไปดูก่อนโอ้น่ารักมากตัวแค่นี้เอง
ตัวแค่นี้แต่ตอนนี้ตัวเท่านี้
<laughs> ใช่ ใช่แค่นี้แล้ว
แล้วเวลาที่เราจะสอนความสามารถพิเศษให้กับเขาเงี้ยค่ะคุณโนบุใช้ภาษาอะไรสอนเขาคะ
<laughs> ครับ ก็ใช้ภาษาไทยครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ภาษาไทยอะคะ
ก็เราก็อยู่ที่เมืองไทยบางครั้งต้องฝากเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ถ้าเพื่อนคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็จะลำบากอืมก็เขา
อืม ไม่รู้เรื่องแย่เลยอืม
ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นเลย <laughs> สักคำนะครับ
สอนก็ไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมคะตอนนี้โคทาโร่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่
อยากจะให้ลองนิดนึงตอนแรกอาจจะแบบอาจจะขอมือเขาหรือสั่งหมอบเป็นภาษาไทยก็ได้แต่ถ้าหากว่าสั่งเป็นภาษาญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
เขาจะทำไหมหรือว่าเขาจะทำหน้ายังไงนะคะ
อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ครับลองดู
ลองดูไหมคะ โอเคโคทาโร่ออกมาลูก
โคทาโร่ออกมา
ออกมาไหม นั่นนั่น
สวัสดีโคทาโร่สวัสดีอืมครั้งนี้สวัสดีครั้งนี้ โอ้ยได้แล้วโคทาโร่โอเต โอเตโอเตโอเตเดียอย่างเดียวโอเต
เลีย เลียมืออย่างเดียวนะคะ
โอเต
นี่แหละค่ะน้องหมานะคะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะให้ความสุขกับเราได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจนะคะในเรื่องของการดูแลทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็จิตใจเขาด้วยคุณบุคะตอนนี้ถึงเวลาให้อาหาร
ครับ อืมใช่
โคทาโร่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่โคทาโร่น่าจะหิว
โอ้โหยื่นจมูกเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ปกติเห็นบอกว่าให้เป็นอาหารเม็ดหรือไม่ก็เป็นอาหารกระป๋องใช่ไหมคะ
<laughs> อืมนะครับ ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะคะเราเลยมีอีกหนึ่ง choice นะคะมาให้เจ้าโคทาโร่ได้ลองทานกันนะคะสำหรับอันนี้นะคะเป็นฮอทดอกบาร์ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
อืม ครับ ครับ โอเค
ลองดูโคทาโร่ดีกว่านะคะว่าจะชื่นชอบฮอทดอกบาร์ของเราขนาดไหนค่ะ
ก่อนที่น้องจิ๊บและคุณโนบุจะทำอาหารให้โคทาโร่นะครับ เราก็มีหนึ่งสาวที่ชื่นชอบดนตรี โดยเฉพาะเปียโน ซึ่งเธอจะขออาสาเป็นพิธีกรรับเชิญ พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องหมาสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างและความฉลาด และก็หน้าตานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับน้องหมาสายพันธุ์นี้ เราไปทำความรู้จักพิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้กันก่อนเลยครับ
You could write a book on how to.